เขาบอกว่าถ้าตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถเรา เราให้เราตบกระเป๋าตังค์แล้วจะเงินไหลมาเทมาจริงไหมคะมึงเพ้อเจ้อเนี่ยมึงไม่มีเหตุไม่มีผลมึงปัญญาอ่อนอะมึงเห็นตัวเงินตัวทองกูนี่เห็นตัวเงินตัวทองเป็นประจำกูไม่เห็นมีเงินเข้ามาหากูเลยกูนี่ตบยันตู้เซฟตบยันกระเป๋าตังค์กูตบยันคนซื้อของกูได้เอากระโถนตบด้วยอ่ะกูก็ไม่เห็นจะได้ตังค์อะไรมาเลยถ้ากูไม่ลงมือกระทำถ้ากูไม่ขายของตะกรวดหลังบ้านกูตัวเหี้ยตัวห่าเนี่ยเต็มไปหมดมึงมาดูนี่บ้านกูเนี่ยเดินกันให้ว่อนไปหมดตัวเงินตัวทองบ้านกูเนี่ยบานไทยเถื่อถ้าตัวเงินตัวทองกับหมากับแมวกูเนี่ยวิ่งไล่กันเนี่ยวิ่งไล่จับกันเนี่ยเป็นประจำบ้านกูไม่ยิ่งกว่ามึงอีกเหรอถ้ามันจะสามารถตบทรัพย์ให้มันเข้ามาในชีวิตมึงได้หรือเงินไหลมาเทมาเนี่ยมึงเป็นปัญญาอ่อนเนี่ยเอาสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเนี่ยแล้วมึงจะไม่ให้กูด่ามึงดูแต่ละคำถามแต่ละคำถามมึงเอาสมองไปไว้ไหนกันพอเวลากูด่าก็หาว่าแรงแต่เวลามึงโง่ล่ะไม่หาว่าแรงบ้างเหรอความโง่นะอันตรายที่สุดในชีวิตมึงเลยนะกูจะบอกให้ไม่มีอะไรอันตรายร้ายแรงเท่ากับความโง่ของมึงที่มึงไปเชื่อในเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนนั่นแหละเป็นเรื่องปัญญาอ่อนเป็นเรื่องน่ากลัวที่สุดมึงจำไว้อะไรก็ตามในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความโง่หรืออวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้แล้วมึงดันทุลังในการที่คิดว่าตัวเองรู้ด้วยเนี่ยหนักเข้าไปอีกไม่รู้แล้วไม่ขวนขวายที่จะรู้นี่หนักเข้าไปอีกนี่แหละอันตรายที่สุดแหมเจอตัวเงินตัวทองแล้วตบกระเป๋าจะเรียกเงินเรียกทองทรัพย์จะไหลมาเทมามึงน่าจะไปเป็นซากศพให้ตะกั่วมันแทะหน้าแทะตามึงอะนะ